ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับ อีเวนต์ใหม่นะผมซึ่งอีเวนต์ใหม่ประจำวันนี้ก็คืออุปกรณ์เขียนแบบป้องกันอวกาศนะครับผมโอเคซึ่งก่อนอื่นเลยอุปกรณ์เขียนแบบป้องกันอวกาศจะมีความสามารถพิเศษที่ถือว่า โหดมากๆนะครับผมก็คือจะเป็นเรื่องของการสร้างอาคารสำหลังนะผมใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสร้างอาคารสำหลังแล้วก็บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแสดงผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน bubble สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขังคุกแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Dark ก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะย้ายตำแหน่งที่ยืนบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน bubble สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขังคุกนะครับผมบอกเลยว่าจี้ถือว่าอรรถรสเต็ม มากๆคือเต็มถึงขั้นที่ว่าน่ากลัวเลยว่าได้นะผมเปิดตัวจี้เครื่องรางใหม่ของวิธีการหาก็คือสะสมแปลนกระสวยอวกาศดาวอวกาศหลุมดาวอวกาศนะผมอย่างละสองอันเพื่อแลกเป็นสถานีอวกาศสะสมครบสามชิ้นเพื่อแลกเป็น Dark สะสมครบเจ็ดชิ้นเพื่อแลกเป็นอุปกรณ์ป้องกันอวกาศนะครับส่วนการกลับมาอีกครั้งก็คือเป็นมือหมัดรถซูเปอร์รถบัสเบรกแตกเออเนี่ยเอากลับมาแล้วนะรถบัสเบรกแตกนี่เผื่อแบบมีใครอยากทำนะ อันนี้บอกเลยว่าจะสุดยอดบอดาวระเบิดดาวหางบาดเชิงคอเก้าอวกาศอืม โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันจี้สี่ทั้งหมดห้าจี้นะโอเคก่อนอื่นเลยจะไล่แต่ละอย่างนะผมอ่าถ้าเป็นอุปกรณ์ป้องเขียนแบบป้องกันอวกาศอันนี้อันนี้แนะนำนะทำเหอะ ของดีนะผมย้ำว่าอันนี้ของดีจริงๆส่วนอ่าปืนหมัดโลซูเปอร์อันนี้เรื่องของการชาร์จโล่ทอยเต่าเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอันนี้ผมรู้สึกว่า ถามว่าถ้าทำไหมมันก็น่าทำอยู่นะตรงๆมันก็น่าทำอยู่มันเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามันมีทั้งโล่มีทั้งป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแต่เรื่องของการชกแบบชกโจมตีก็ อืมมันก็เล่นได้กับตัวละครบางตัวนะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนรถบัสเบรกแตกอันนี้ทอยเต่าอีกครั้งจำกัดสองครั้งแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้าง ห้าสิบเซนย้ายพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษนะซึ่งปกติถ้าเป็นเวอร์ชัน ori ถ้าเป็นเวอร์ชัน Dark อาจจะเพิ่มขึ้นไงซึ่งแน่นอนว่ามันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะผมเรื่องของการก่อสร้าง แล้วก็เรื่องการขังคุกอืมอันนี้ถือว่าเยอะอยู่พอตัวนะของขังคุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่สำหรับอันนี้ถือว่าเยอะนะครับผมบอระเบิดดาวหางนะครับผมก็ยิงระเบิดยกเว้นข้ามผ่านทางแล้วก็ป้องกันการขังคุกเออ ป้องกันขังคุกอันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดเน้นว่าถ้าจะป้องถ้าเกิดจะเล่นสายป้องกันก็เล่นจีนี้ก็ได้นะผมแต่ถ้ากรณีถ้าเกิดเราเล่นแบบสายแบบสายสร้างของสายอะไรก็เล่นอีจีนี้ก็ได้นะครับผมมันมันก็ถามว่าเล่นได้นะแต่ใช้ได้กับบางตัวเท่านั้นนะครับส่วนบาเจอวอก้าอวกาศอันนี้ผมแนะนำนะมันมีด่านตรวจด้วยซึ่ง อันนี้ผมแนะนำว่าเล่นหน่อยก็ดี เอาไว้กันพวกโซ่ปิดผนึกที่ตัวเองจะโดนนะครับผม อืม นั่นแหละ เอาไว้กันการไว้ดีกว่าแก้อ่าการไว้ดีกว่าแก้ เช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งถามว่า อ่ะ เวนเนี่ยบอกเลยว่า มันยากไหม มันก็ มันส่วนตัวนะผมว่ามันมีแอบยากนิดนึงอะแน่นอน มันมีแอบยากนิดหน่อยนะครับผม แต่ผมก็เกรงว่า เดี๋ยวรอคลิปรีวิวสุ่มแล้วกันเผื่อใครอยากดูนะครับผมบอกเลยสุ่มหานี่น่าจะมันระนาวแน่นอนนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ วงเล็บถ้ามันได้นะ เออ ถ้ามันได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย